สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชีวิตดีดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานรวมไปถึงนะคะความรักก็สดใสมากๆเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะในวันที่ แปด เมษายนนั้นชาวลัคนาราศีกันย์มีดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะคะเป็นดาวที่ดีมากๆนะคะเป็นดาวแห่งความสมหวังโคจรนะคะมาอยู่ที่ภพปัตตนิแล้วก็มาเล็งที่ลัคนาของท่านดาวดวงนี้นะคะได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะ และก็สิบสองปีเขาถึงจะมาตรงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีนี้นะคะชาวลัคนาราศีกันย์ก็มักจะได้เจอเจอนะคะเนื้อคู่ของท่านถ้าท่านใดนะคะที่ยังโสดอยู่ก็อาจมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ใช่เข้ามาคนที่มีบุคลิกดีแต่งตัวดีการพูดจาแบบภูมิฐานมีความเยือกเย็นนะคะเวลาพูดจาเป็นคนมีเหตุมีผลค่ะและเท่านั้นยังไม่พอนะคะเขายังมีฐานะความเป็นอยู่ที่ร่ำรวยนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็มั่นคงรวมไปถึงการงานของเขาด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมลองนึกย้อนกลับไปเมื่อประมาณหกปีก่อนนะคะช่วงนั้นท่านมีเกณฑ์การพลัดพรากมีเกณฑ์การสูญเสียหรือมีเกณฑ์ความเสียอกเสียใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักและความผูกพันนี้ค่ะแต่ณปีพศหกสิบห้านี้นะคะท่านจะมีเกณฑ์ความสมหวังในชีวิตของท่านนะคะบางท่านนะคะก็จะถามจิราว่าในเมื่ออายุมากแล้วจะมีเกณฑ์จะได้เจอเหรอถ้าตามพื้นดวงชะตาเดิมของท่านผู้ชมนะคะมีเกณฑ์จะมีคู่ก็จะได้เจอเจอค่ะเพียงแต่ว่าเมื่อเจอเจอแล้วท่านจะตัดสินใจโอเคหรือไม่โอเคก็ขึ้นอยู่ที่ตัวของท่านเองนะคะเมื่อดวงดาวโคจรเข้ามาก็ย่อมมีผลต่อคนคนนั้นค่ะแต่จะเป็นอย่างไรจะร่ำรวยมากน้อยแค่ไหนดีมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่าดาวดวงนี้นะคะอยู่ในเรื่องอะไรหรือได้ตำแหน่งดีมากน้อยเพียงใดด้วยนะคะการพยากรณ์ในเรื่องของความรักความผูกพันหรือเรื่องใดๆก็ตามต้องเอาดวงชะตาของท่านมาพยากรณ์ประกอบด้วยนะถึงจะเกิดความแม่นยำและก็ใกล้เคียงกับชีวิตของท่านนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็คือเรื่องการเงินค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีถึงทำให้ชีวิตของท่านนะคะดีดีมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะเห็นได้ว่าดาวการเงินนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพสุภะและหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะโคจรไปอยู่ในภพการงานแล้วต่อไปก็เข้าไปอยู่ในภพโชคลาภเห็นไหมคะอีกประมาณ หลายๆเดือนนะคะที่ดาวการเงินของท่านยังโคจรไปได้เด่นไปได้ดีเพราะฉะนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่บ่งบอกว่าดวงชะตาของท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ ชีวิตของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักก็สดใสการเงินก็สุดปังเราก็มาดูในเรื่องการงานของท่านเลยนะคะจะเห็นได้ว่าดาวการงานในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรนะคะไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคในช่วงนี้ค่ะท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงขึ้นรวมไปถึงนะคะอาจจะได้ขึ้นเงินเดือนด้วยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะส่งผลให้กับชีวิตของท่านในช่วงระยะเวลานี้ดีมากๆเลยนะคะเป็นที่น่าอิจฉาเป็นอย่างมากเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในคำพยากรณ์ในคลิปนี้จิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันนะคะได้เจอเจอคนที่ใช่ได้เจอเจอคนที่ท่านมีความรู้สึกพึงพอใจในตัวของเขาและเป็นคนดีน่ารักนะคะเป็นคนขยันทำมาหากินและเป็นคนที่ประหยัดอดออมนะคะชีวิตของท่านจะได้ร่ำรวยและก็มีความสุขทุกๆท่านเลยนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกันค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ